กรรมบันดาลตอน หญิงแพศยา คุณคงเคยเห็นใช่ไหมบางคนที่มีนิสัยขี้ลักขี้ขโมยทั้งทั้งที่ของบางอย่างซึ่งไปลักเอามามันก็ดูเป็นของไม่ได้มีค่ามีราคาอะไรมากมายนัก หรือกับบางคนที่เห็นปรากฏเป็นข่าวฐานะทางบ้านก็มีอันจะกินมีธุรกิจใหญ่โตแต่กลับมีนิสัยติดตัวที่ห้ามใจตัวเองไม่ได้ นั่นก็คือนิสัยชอบฉกฉวยลักของคนอื่นอาการเช่นนี้ทางการแพทย์มันจัดเป็นอาการทางจิตชนิดหนึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ หากก็มีเห็นเป็นข่าวบ่อยๆคนพวกนี้ขโมยของเพื่อสนองความอยากรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ทำความผิด เป็นลักษณะอาการทางจิตที่จะมีกรรมบางอย่างเข้ามาเกี่ยวเนื่องดังเรื่องราวของเธอคนนี้ ฉันมีชื่อเล่นว่าจิตฉันชอบชื่อนี้มากมันมีความหมายว่างดงามสดใส แต่ฉันนั้นก็รู้ตัวดีว่าตนเองมีนิสัยแปลกประหลาดนั่นคือเป็นคนอยากได้ใครดีอย่างมาก ทำไมฉันงกอยากได้ไม่มีสิ้นสุดอันนี้ฉันไม่รู้ แต่มันก็เป็นอย่างนี้มานานมากแล้วเป็นมาตั้งแต่เด็กๆตอนเด็กๆก็อยากได้ของเล่นของกินไม่เปลืองเงินพ่อแม่ยิ่งดีใหญ่ ทั้งที่พ่อแม่ท่านก็พอจะมีเงินอยู่บ้างแต่พ่อแม่ฉันท่านก็เป็นคนประหยัด ฉันเรียนหนังสือชั้นประถมไม่ค่อยมีเงินติดกระเป๋าไปโรงเรียนมีข้าวกลางวันใส่กล่องไปกินนานๆจะได้เงิน มันก็สมัยนานมาแล้วโรงเรียนวัดตอนนี้ฉันอายุสี่สิบกว่าปีแล้วไอศกรีมซึ่งฉันเรียกไอติมสำหรับช่วงนั้นเขามีเบอร์ด้วยมีเบอร์ก็คือเขาทาสีแดงไว้ที่ไม้ กัดกินเข้าไปจะเห็นว่าไม้มีสีแดงถ้าอันไหนมีไม้เป็นสีแดงก็นำไม้นั้นไปแลกฟรีได้อีกแท่งหนึ่ง ฉันก็หวังเหลือเกินว่าจะได้กินเปล่าๆสักแท่งแต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย มีอยู่วันหนึ่งฉันซื้อไอติมถั่วดำมากินหนึ่งแท่งหวังจะได้เบอร์ลุ้นตัวโกงว่างั้นเถอะ แต่ก็ไม่ได้หรอกกินหมดแล้วเลียไม้กินดูดให้มันหมดรสหวานติดไม้เดินไปยังไม่ทันทิ้งไม้ก็เหลือบไปเห็นลูกกรงศาลาวัดเขาทาสีแดงไว้ใหม่ๆยังไม่ทันแห้งดีฉันก็เลยเอาไม้ไปถูๆกับลูกกรงก็ได้สีแดงติดไม้ไอติมมา โอ้โหนี่มันอะไรกันเดี๋ยวหลังแลหน้าไม่มีใครเห็น ฉันวิ่งตื้อไปหาถังไอติมที่อยู่บนท้ายจักรยานที่เขาจอดเขย่ากระดิ่งก้องแก้งก้องแก้งเรียกเด็กๆอยู่ข้างโรงเรียน คนขายเป็นผู้ชายหนุ่มๆเขามองดูไม้ที่ฉันยื่นให้หยิบไปฉันใจเต้นแรงกลัวว่าเขาจะจับได้ เกิดความรู้สึกสับสนวุ่นวายจะวิ่งหนีเขาดีไหมนี่ก่อนที่เขาจะจับได้จะทำยังไงแต่นับว่าโชคเข้าข้างเขาพยักหน้าถามว่าเอาอะไรรีบบอกเขาปากสั่นถั่วดำกินซ้ำแบบเดิม เขาเปิดฝาถังล้วงหยิบให้ฉันยื่นมือสั่นๆไปรับได้แล้วก็วิ่งตื้อมาจากตรงนั้นทันทีแอบไปกินหลังศาลา บังเอิญช่วงยื่นไม้สีแดงไปไม่มีเพื่อนเห็นถ้ามีเพื่อนๆก็จะรุมถามว่าได้ยังไงนะฉันไม่อยากให้ใครสนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว ฉันทำเรื่องนี้แค่ครั้งเดียวก็เข็ดขยาดไม่ทำอีกอยู่มาวันหนึ่งแม่พาฉันไปบ้านน้าสาว น้าสาวมีลูกสาวสองคนโตๆกันแล้วน้าก็เอาเสื้อผ้าเก่าๆของลูกสาวออกมาให้ลองสวมใส่อยากได้ก็เลือกเอาน้าบอก ฉันลองสวมก็ใช้ได้พอดีน้าสาวก็ยกให้ฉันดีใจมากนึกว่าฝันไป มีชุดเสื้อกระโปรงสวยมากสีชมพูอ่อนมีลายดอกไม้และลายลูกไม้งามมากๆเลยมีกลิ่นอับๆหน่อยแต่พอซักก็หาย มันเป็นของฟรีที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อแม้แต่บาทเดียว ตอนเด็กๆฉันชอบไปลักมะม่วงเขาที่สวนใกล้ๆบ้านมันสนุกแล้วก็ได้กินด้วย แต่ต้องแอบๆกินเพราะไม่ให้แม่รู้แม่ไม่ชอบให้ทำแบบนี้ที่บ้านไม่มีมะม่วงสักต้นเดียวถามแม่ว่าทำไมไม่ปลูกไว้แม่บอกว่าขี้เกียจกวาดใบไม้ไม่มีเวลา ต้องทำอย่างอื่นดังนั้นอยากกินก็ต้องซื้อเขาแม่ก็ไม่ค่อยซื้อเสียด้วยฉันเป็นเด็กอยากกินก็ต้องไปขโมยเอามีครั้งหนึ่งโดนลุงหยวกเจ้าของสวนจับได้ แกพาฉันไปให้แม่แม่ก็เอาไม้เรียวฟาดฟาดก้นฉันแทบพังฉันร้องดังลั่นเพราะมันเจ็บจริงๆเจ็บตัวแล้วเจ็บใจด้วยเลยตอนหลังแกไปที่บ้านลุงหยวกอีกในปีต่อมาเอาไม้ไปฟาดมะม่วงลูกเล็กๆที่มันเพิ่งจะติดได้ไม่นานร่วงหล่นหมดเกลื่อนกลาดเต็มใต้ต้นนี่อยากหวงดีนัก หน่อไม้ฉันก็ขโมยเขาเหมือนกันแม่ถามว่าเอามาจากไหนฉันก็ตอบว่าหามาแม่ไม่ว่าอะไรและแม่ถามด้วยว่าหามาจากไหน ฉันชอบกินแกงปลาใส่หน่อไม้สับเขาเรียกว่าแกงคั่วที่มันเผ็ดๆหน่อยนะฉันชอบกินกับข้าวเผ็ดร้อนจืดๆฉันไม่ชอบเลยกินเข้าไปแล้วเหมือนไม่ได้กินอะไร ฉันเรียนหนังสือพอจบชั้นป หก จากโรงเรียนวัดแล้ว พ่อก็ได้ให้เรียนต่อชั้นม หนึ่ง ต้องเดินทางไกลจากบ้านเพราะต้องเข้าไปเรียนที่ตัวจังหวัดเป็นโรงเรียนสตรีเต็มไปด้วยเด็กผู้หญิงฉันชอบนักเรียนเยอะดีเพื่อนก็เยอะแล้วพวกที่มาเรียนก็มีเด็กที่บ้านอยู่ในตลาด พวกนี้มีของดีๆใช้ปากกาดีๆสีน้ำสีเทียนดีๆบรรทัดเหล็กก็ยังมีใช้กันเลย บางคนเอาตุ๊กตาสวยๆมาอวดกันไม่ว่าอะไรเหล่านั้นฉันเห็นแล้วฉันก็นึกอยากได้ แต่ฉันรู้ว่าไม่มีทางซื้อได้แม่ไม่มีวันให้เงินซื้อตุ๊กตาฉันมีวิธีของฉันหาทางหาโอกาสและรอโอกาสเอามันมาเป็นของฉันให้จงได้ ช่วงพักบ้างช่วงลงไปเล่นพละบ้างช่วงเวลาปลอดคนฉันชอบมากมันวิเศษและมีค่าสำหรับฉัน ฉันทำให้ความฝันเป็นจริงได้หลายครั้งและไม่เคยมีใครจับได้เพราะฉันจะไม่เก็บของไว้กับตัวเอาไปซุกไว้ที่ต่างๆในพุ่มไม้ลับตาคนตามซอกหลืบต่างๆเอาก้อนอิฐทับไว้บ้างหลายที่แล้วค่อยไปเอาในภายหลังฉันมีของดีๆใช้แต่ใช้ที่บ้านมีความสุขจังมีอยู่ครั้งหนึ่งช่วงพักกลางวันกำลังค้นกระเป๋าเพื่อน เพื่อนคนนั้นก็โผล่เข้ามาในห้องพอดีเลยเห็นว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ทำอะไรน่ะ ฉันสะดุ้งเฮือกแต่ก็แกล้งหัวเราะและตอบไปว่าเปล่าเปล่า ฉันบอกไปว่าฉันจะแกล้งเอาจดหมายมาใส่กระเป๋าเธอน่ะแค่ล้อเล่นเท่านั้น ไหนล่ะจดหมาย ฉันก็เลยทำเป็นกำมือซ่อนไว้ข้างหลังแล้วก็วิ่งหนีเพื่อนไม่ได้ไล่ตามเรื่องนี้เพื่อนรู้กันทั้งห้องถามกันใหญ่ฉันก็ตอบว่าเขียนจดหมายทำเป็นมีคนมาชอบเธอเพื่อนจะได้ตื่นเต้นแปลกใจ ฉันกลายเป็นที่เพ่งเล็งจับสังเกตของเพื่อนหลายคนที่เคยของหายในภายหลังฉันจึงไม่ค่อยสะดวกในการลักขโมย จบม สามแล้วเข้ากรุงเทพทำงานหลายอย่างเปลี่ยนงานบ่อยเพราะมักมีปัญหามันเกี่ยวกับนิสัยส่วนตัวของฉันไม่ว่าจะทำงานที่ไหนฉันก็มักจะก่อเรื่องฉกฉวยข้าวของมีค่า ไม่ว่าจะเป็นของที่ทำงานหรือของเพื่อนร่วมงานของหัวหน้าก็บ่อยเพราะพวกนี้มีของดีๆใช้กระเป๋าเงินบางทีก็เก็บเอาไว้ในกระเป๋าถือ มีครั้งหนึ่งฉันเปลี่ยนที่อยู่ไปอยู่หอพักแต่แถวบางลำพู แล้วไปได้อยู่ห้องกับเพื่อนอยู่ด้วยกันสองคนฉันก็เห็นว่าเพื่อนมีวิทยุเครื่องเล็กๆใส่ถ่านสองก้อนเพื่อนคนนี้ทำงานอยู่ที่เดียวกัน คือที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพื่อนไม่มีอะไรที่มีค่าอย่างอื่น วันหยุดของฉันฉันหยิบวิทยุเพื่อนไปขายพ่อค้าที่รับซื้อเพื่อนกลับมาก็หาใหญ่ฉันก็บอกไม่รู้เลยเพื่อนหาของฉันก็ทำเป็นช่วยเขาหาด้วยเธอบ่นใหญ่เลยไม่น่ามีใครเอาไปราคาก็สองสามร้อยบาทเท่านั้น บ่นไปบ่นมาเธอก็ว่าวิทยุนะไม่เสียดายเท่าไหร่แต่เสียดายเงินที่ซ่อนเอาไว้ในนั้นต่างหากมี หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฉันได้ยินแล้วก็ตกใจ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย แต่ฉันเอาวิทยุนั้นไปขายปล่อยมาได้แค่แปดสิบบาทเท่านั้นเอง ฉันรีบไปที่ร้านรับซื้อวิทยุเขาเป็นชายกลางคนเขาเป็นคนจีนหน้าตาดุๆเขาถามว่ามาทำไมมีอะไรมาขายอีกใช่ไหม ฉันก็บอกว่าไม่มีอะไรมาขายแต่จะมาซื้อวิทยุคืน เขาถามว่าทำไมแต่ฉันไม่ตอบถามว่ามันอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ตอบเอาแต่ถามว่าทำไมฉันถึงอยากได้คืนฉันก็บอกว่าฉันเสียดาย ไม่คืนคืนไม่ได้เอ๊ะก็มันเป็นของฉันนะก็มันแค่เคยเป็น ฉันขอซื้อเขาให้ราคาแพงกว่าก็ได้ให้กำไรเขาก็ยืนกรานว่าเขาไม่ขาย ฉันเลยถามว่ามันยังอยู่ใช่ไหมเขาก็รีบบอกว่าขายไปแล้ว เอ้าทำไมไม่บอกเสียตั้งแต่ทีแรกให้มาเถียงกันอยู่ได้ ก็อยากจะรู้ที่ซื้อคืนน่ะเพราะอะไร ขายไปเมื่อไหร่ตอนไหน ซื้อมาก็ขายไปเลยมีคนเห็นแล้วอยากได้พอดี ขายไปเท่าไหร่ล่ะ เฮ้ยเรื่องแบบนี้เขาไม่บอกกันหรอก ใครเป็นคนซื้อไป เอ้าจะไปรู้ได้ไงว่าเขาอยู่ที่ไหนลูกค้าคนนี้ไม่รู้จักนี่ ฉันพยายามจะรู้ให้ได้ว่าแท้จริงแล้วเขาขายไปจริงๆหรือว่าเขาหลอกกันแน่ ฉันพยายามมองหาแต่ก็ไม่เจอเขาของไปซ่อนไว้หรือเปล่านะ ฉันเสียเวลาที่นั่นไปตั้งชั่วโมงด้วยความเสียดายเงิน หนึ่งพันห้าร้อย แต่สุดท้ายก็ต้องตัดใจ อยู่ต่อมาฉันโดนไล่ออกจากงานเพราะเขาจับได้ว่าฉันขโมยกาแฟออกมาพวกสต็อกประจำห้างเป็นคนจับ พวกนี้คอยสอดส่องดูว่าลูกค้าคนไหนทำอะไรบ้างหยิบฉวยสินค้ายัดใส่กระเป๋าบ้างไหม คนพวกนี้เขาแต่งตัวเหมือนลูกค้าที่มาซื้อของดูไม่รู้หรอกแต่พนักงานก็รู้กันว่าเขาเป็นคนของห้างฉันก็รู้ว่าใครเป็นใครแต่ฉันก็พลาดจนได้ เขาสอบสวนฉันว่าเคยขโมยอะไรไปบ้างฉันบอกว่าไม่เคยและนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจแค่ลืมจ่ายเงินเท่านั้น แต่พวกเขาไม่เชื่อเขาบอกว่าเขารู้นะว่าเอาของทั้งห้างไปหลายชิ้นแล้วแต่จับไม่ได้คาหนังคาเขาเท่านั้น เขาบังคับให้ฉันบอกความจริงฉันปิดปากเงียบยืนกระต่ายขาเดียว เขาเสนอว่าถ้าสารภาพหมดจะไม่เอาโทษครั้งนี้นึกว่าฉันจะโง่ละสิไอ้พวกบ้าไม่มีทางมันเรื่องอะไรและใครจะไปจำได้มาหลายสิบหนแล้วนี่ที่ฉันหยิบฉวยไป ฉันโดนออกจากงานแล้วฉันก็ได้ไปทำงานที่ห้างอีกแห่งถ้าปิ่นเกล้าวันแรกก็โดนเลยของในล็อกเกอร์พนักงานกุญแจมันมักเสีย ก่อนเข้าไปทำงานพนักงานต้องเก็บของในนั้นฉันกำลังเปิดล็อกเกอร์หนึ่งอยู่หัวหน้าคนหนึ่งมาเห็นพอดีแล้วก็ตามพนักงานอีกคนมาเจ้าของล็อกเกอร์ ของกลางอยู่ในตัวฉันกระเป๋าสตางค์ที่ข้างในไม่มีเงิน ตอนหลังฉันไม่ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งนานนักเปลี่ยนงานไปเรื่อยแต่ฉันก็มีรายได้พิเศษคือหยิบของตามห้าง สมัยก่อนเขายังไม่มีเครื่องตรวจจับที่ติดไว้ตรงทางเข้าออกไม่มีสัญญาณเตือนเหมือนปัจจุบัน ฉันแกล้งทำเป็นคนท้องสวมชุดคลุมท้องแต่ข้างในใช้กระดาษแข็งทำเป็นอุโมงค์ลับไว้ใส่ของต่างๆฉันคิดประดิษฐ์มันขึ้นมาเองที่ห้องเช่าเกิดทำให้ฉันมีรายได้ของที่ได้มามีแหล่งรับซื้อในราคาดีคุ้มค่าเหนื่อย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นฉันมีความรักอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าฉันทำงานประเภทนี้ ฉันไม่เคยเขารู้จักที่พักของฉันฉันอ้างว่าพ่อแม่ดุเขาก็เชื่อฉันชอบที่เขาดูโง่ๆเซ่อๆฉันบอกอะไรเขาก็เชื่ออย่างนี้ดีฉันไม่ชอบผู้ชายที่ฉลาดกว่าฉัน ฉันไม่ชอบคบหาผู้ชายที่ควบคุมไม่ได้ เขาไม่รู้จักที่พักฉันแต่ฉันรู้จักห้องพักเขาเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาพาไปฉันไม่อายหรอกที่จะบอกว่าเราสองคนมีอะไรกันที่นั่นฉันนอนค้างทั้งคืนมีความสุขมากเขาทำงานขับรถบริษัทเงินเดือนก็ไม่ค่อยมากแต่ฉันก็เอาเงินเข้ามาใช้บ่อยๆเพราะฉันบอกเขาว่าผัวก็ต้องให้เงินเมีย อยู่มาวันหนึ่งฉันไปหาเขาที่ห้องพักย่านเตาปูนแต่ไม่เจอห้องปิดเข้าไปไหนไม่ได้บอกโทรติดต่อก็ไม่รับ ตอนนี้ต้นเดือนจะมาขอเงินใช้สักหน่อยเมื่อไม่ได้ฉันก็เลยไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไปถึงแล้วหาบัตรไม่เจอกลับไปหาที่ห้องก็ไม่พบสงสัยจะร่วงหายแน่เลย แต่ไม่เป็นไรไม่ได้จดรหัสไว้ที่บัตรไม่มีทางที่ใครจะเอาเงินไปใช้ได้ ฉันรีบโทรแจ้งระงับการใช้บัตรทันทีแล้วก็นึกโล่งใจ แต่เมื่อไปติดต่อทางธนาคารฉันจึงรู้ว่าเงินในบัญชีหมดเกลี้ยงแล้ว โดนถอนออกไปหมดเลยเงินที่เก็บหอมรอมริบมาช่วยชีวิตจากการทำงาน และการทำงานพิเศษดังกล่าวเหลือแต่บัญชีเปล่าๆเท่านั้น ฉันมานึกได้ว่าฉันไปนอนที่ห้องเขาก่อนหน้าจะสิ้นเดือน สองสาม วันแล้วฉันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับบัตร เอ ที เอ็ม อีก เขารู้รหัสเพราะเคยไปกดเงินกับฉันฉันจะต้องหาตัวเขาให้เจอก่อน โทรไปหาเขาถี่ยิบแต่ติดต่อไม่ได้ฉันไม่รู้จักบริษัทที่เขาทำงานอยู่เสียด้วยเขาเป็นคนผอมๆสูงๆฉันเชื่อว่าเห็นแวบเดียวก็จำได้เขาชอบนุ่งกางเกงเอวสูงสวมเสื้อแขนยาวสีขาวตัดผมสั้นอยู่เสมอ แต่ทางที่ดีไปดักรอเขาที่ห้องเขาต้องกลับไปยังห้องพัก ไปนั่งรออยู่จนเบื่อมืดค่ำเขาก็ยังไม่กลับจึงถามคนดูแลหอพักที่นั่นป้าได้บอกว่าเขาย้ายออกไปเมื่อเช้าตรู่ขนของไปหมดห้องนั้นตอนนี้ว่างเปล่าไม่มีอะไรจะทำให้งงได้มากเท่านี้อีกแล้วนี่มันหมายความว่ายังไงกันนี่ ย้ายไปโดยไม่บอกกันเขาหนีฉันหรือ ป้านึกออกว่าเขาฝากจดหมายไว้ฉบับหนึ่งจึงหยิบจากลิ้นชักมาให้ฉันรีบเปิดอ่าน มีเนื้อความสั้นๆว่าขอบใจสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง นี่มันคือคำบอกกล่าวบอกลาไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็คืออะไรบ้างความสาวของฉัน แล้วก็เงินของฉันด้วยใช่ไหม หลังจากนั้นฉันต้องพบกับความลำบากยากจนแต่ไม่เคยเห็นเขาเลยแม้แต่เงา แต่ไม่เป็นไรฉันยังมีฝีมือหาเงินได้เข้าห้างสรรพสินค้าแล้วหยิบหยิบไปเปลี่ยนเป็นเงิน พ่อค้าที่รับซื้อของจากฉันขาประจำเขามีท่าทีชอบฉันมานานแล้ว แต่ฉันไม่สนใจเพราะเขาแก่ฉันคิดว่าน่าจะเข้าเลขห้าแล้วละอายุเขาน่ะเขามักเล่าบ่อยๆว่าเขาเป็นพ่อม่ายมีลูกสองคนแต่ลูกๆก็ไปได้ดีกันหมดแล้วเพราะได้เมียรวยเขาอยู่คนเดียวว้าเหวเปล่าเปลี่ยวใจเคยชอบแม่ม่ายคนหนึ่งแต่โดนหลอกอกหักเมื่อแก่ เจ็บกว่าเมื่อตอนเป็นวัยรุ่นเสียอีกวันหนึ่งเขาถามฉันว่าเช่าห้องอยู่หรือฉันพยักหน้าตอบว่าใช่เขาพูดว่า ไปเช่าทำไมให้เสียเงินที่บ้านเขามีห้องว่างๆอยู่ตั้งสองห้องมาอยู่สิไม่คิดเงินหรอก ถ้ามาอยู่เขาจะได้มีเพื่อนคุยไม่เหงาฉันก็เริ่มพิจารณาเขาอย่างจริงจัง เขาก็มีดีอยู่ไม่น้อยเอ๊ะมันก็เข้าท่าดีเหมือนกันไม่ต้องเช่าห้องอยู่ แถมยังมีเงินใช้อีกด้วยแต่ต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ฉันก็เลยลองทำเป็นว่าจะมาอยู่ที่บ้านเขาแล้วถามเขาว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง ไม่ต้องทำอะไรเลยเธอมาอยู่เฉยๆซักผ้าถูบ้านอะไรนั้นไม่ต้องเฮียจ้างคนงานมาทำอยู่แล้ว ฉันมองดูเขาดูไปแล้วเขาก็ยังไม่แก่มากเท่าไหร่ยังแข็งแรงอยู่ยกของหนักได้สบายๆ แต่การแต่งเนื้อแต่งตัวเวลาออกไปข้างนอกเป็นยังไงฉันยังไม่รู้ฉันไม่ชอบผู้ชายที่แต่งตัวมอซอต่อให้มีเงินแต่แต่งตัวไม่ดีนักฉันก็ไม่ชอบไปไหนมาไหนด้วย วันพุธนี้วันเกิดฉันแล้วนะเฮีย ฉันแกล้งบอกไปอย่างนั้น จริงเหรองั้นเฮียจะพาไปเลี้ยง โอ้ยไม่อยากรบกวนเฮียหรอก เฮ้ยรบกวนอะไรกันเฮียก็อยากไปกินข้าวข้างนอกบ้างกินแต่แถวนี้เบื่อจะตาย เขาก็แต่งตัวดีเหมือนกันพอใช้ได้สมกับอายุของเขาฉันก็เลยแกล้งเมาไปนอนค้างบ้านเขาเขาจะนอนกับฉันฉันก็ไม่ยอมพูดนั่นพูดนี่ทำนองว่าถ้าเขาได้ฉันสมใจแล้วเดี๋ยวเขาก็ทอดทิ้ง คนที่เสียใจก็คือฉันแล้วถ้าฉันท้องจะทำยังไง เขาสัญญาว่าจะรักฉันจริงจะแต่งงานกับฉันจะจดทะเบียนสมรสก็ยังได้ เพราะเขาไม่มีพันธะอะไรอีกแล้วฉันอยากได้เงินได้ทองของเขานี่ ยังไงฉันก็ไม่ยอมเสียตัวให้เขาเพราะกลัวเขาไม่ให้อะไรเลย ฉันแกล้งลองใจเขาฉันมีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งนะความจริงก็เงินที่ไอ้ตัวแสบมันฉกเอาไป ฉันก็เลยจะมาถอนคืนจากตาแก่นี่ เงินเท่าไหร่ล่ะเยอะนะเฮียตอนนั้นลงทุนกับเพื่อนแล้วมันขาดทุนย่อยยับ ฉันโกหกไปเท่าไหร่ล่ะบอกเฮียมา แปดหมื่นนะเฮีย โอ้ยเล็กน้อยเฮียจัดการให้แต่คืนนี้ขอเฮียชื่นใจก่อนนะ มันเรื่องอะไรล่ะฉันยอมก็โง่นะสิฉันก็ต้องเล่นลูกออดอ้อนยอมให้กอดจูบลูบคลำจับต้องโน่นนี่ไปก่อนแต่ไม่ยอมให้มากกว่านั้นอาเฮียเกิดงุ่นง่านใหญ่เลยทีเดียวฉันเลยช่วยเหลือเขาไปก่อนด้วยวิธีของฉันเหมือนที่พวกผู้ชายเขาช่วยตัวเองนั่นแหละ จึงทำให้เขาสงบลงไปได้เฮียคลั่งฉันใหญ่เลยไม่ยอมเปิดร้านเช้านั้นคลุกอยู่กับฉันจะให้ฉันเป็นเมียเขาให้ได้ฉันก็เลยพูดไปว่าถ้าเฮียช่วยใช้หนี้ให้ฉันฉันก็จะตอบแทนบุญคุณ เขาเขียนเช็คเงินสดให้ฉันหนึ่งแสนบาท ต่อไปเธอจะได้มากกว่านี้ เขาบอกเสียงหนักแน่นจริงจังฉันไม่เชื่อว่าเช็คนั่นจะมีเงินฉันก็เลยขอตัวเอาเช็คไปเข้าธนาคารมีเงินจริงๆเงินเข้าบัญชีแล้วฉันจึงกลับไปหาเขาช่วยเขาได้สาสมใจ ตั้งแต่นั้นฉันก็ไม่ต้องเช่าห้องอยู่เขาลุ่มหลงฉันมากเพราะฉันจะไม่ยอมเป็นของเขาอย่างพร่ำเพรื่อ ทำให้มันเป็นเรื่องยากเขาจึงไม่มีวันอิ่มหิวบ่อยคอยเอาใจฉันฉันก็อ้อนเอาโน่นเอานี่จากเขาทีละชิ้นสองชิ้นเขาก็ซื้อให้ แต่ละชิ้นก็ไม่ใช่ราคาร้อยสองร้อยต้องเป็นหลักหมื่นฉันแอบรู้ความลับเขาอย่างหนึ่งบังเอิญเห็นเขาเก็บเงินสดใส่กล่องไม้ซ่อนไว้หลังตู้เก็บของแล้วก็เอาผ้าคีริ้วกองกองสุมทับไว้ ตอนหลังฉันเบื่อเขาเพราะมีหนุ่มหน้าตาดีมาติดฉันขนของจำเป็นออกมาจากบ้านไม่บอกเขาเลยพร้อมกับหอบเงินสดที่เขาเก็บใส่กล่องไม้มาด้วยหนุ่มคนใหม่พาฉันไปอยู่ที่จังหวัดอุดรบ้านเกิดของเขาต้องบอกว่าเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากเพราะไม่ต้องทำงานอะไรเงินก็มีอยู่แล้วเขาจะซื้อรถปิกอัพแต่ฉันไม่ยอมถ้าซื้อรถก็จะหมดเงินยอมให้แค่มอเตอร์ไซค์เขาอยากมีลูกฉันเองก็อยากจึงตกลงกันว่าฉันจะเลิกกินยาเขาก็กลับบอกว่าอีกสักปีดีกว่าค่อยมีให้เขามีงานดีๆทำก่อน เราจะได้มีหลักประกันว่าลูกเกิดมาและไม่อดอยาก มาอยู่ที่อุดรได้เป็นเวลาหนึ่งปีแปดเดือนเฮียก็ตามมาเจอเขาสืบเสาะตามมาจนพบเพราะเขาบังเอิญรู้จักกับเพื่อนของหนุ่มอุดรเราไม่ทันตั้งตัวเลยเรากำลังนอนหลับกันอยู่มันเป็นเวลาราวเจ็ดโมงเช้า เฮียบุกขึ้นไปยิงเราสองคนคาที่นอนใช้ปืนสั้นรัวไม่ยั้ง เขาก็ฟุบฉันก็ฟุบกระสุนนัดหนึ่งพุ่งเข้าตาซ้ายของเขาทำให้ตาบอดดีที่มันแฉลบทะลุออกข้างๆเขาจึงรอดส่วนฉันโดนหลายนัดนัดหนึ่งเจาะเข้าที่ไขสันหลัง ทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้ตลอดชีวิตขับถ่ายก็เป็นเรื่องยุ่งยากมาก แต่เฮียเองก็หนีไม่รอดถูกตำรวจจับได้ หลังจากเกิดเหตุร้ายมีคนคิดว่าฉันจะฆ่าตัวตายแต่ฉันทนอยู่ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนรถเข็น ฉันทำกรรมต่างๆเอาไว้ก็จริงแต่ฉันไม่น่าจะได้รับกรรมแบบนี้ฉันกลับมาอยู่บ้านเกิด เพราะหนุ่มอุดรตาบอดเขาไม่ดูแลฉัน